รีวิวสายชาร์จ ZMI นี่ ชาร์จได้ ยี่สิบ วัตต์นะครับผมจะ รีวิวสายชาร์จ ZMI นี่ ชาร์จได้ ยี่สิบ วัตต์นะครับผมจะเป็นราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็ ราคาถูกนะครับ ได้ทั้งหัวชาร์จ แล้วก็สายนะครับ สู้ของ Apple ไม่ไหวแล้วครับ นี่นะครับ เปลี่ยนมา สาม เส้นแล้วนะครับ เสียบ่อยหัวหักนะครับ โอ้โห ไม่ไหวแล้ว ก็เลยต้องซื้อราคาถูกมา นี่เราจะมาดูกันว่า ZMI เนี่ยประสิทธิภาพมันจะดีไหม ไปดูกันเลยดีกว่า
โอเคนะ เราก็จะมาดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับในกล่อง อ่า ก็กล่องจะเป็นทรงสีขาวประมาณนี้นะครับ ใช้กับ iPhone iPad ก็ด้านหน้าจะเป็น <laughs> โอ้โห ภาษาจีนทั้งนั้นเลย อ่านไม่ออก อ่า ก็จะเป็น ZMI นะครับ Type C ยี่สิบ วัตต์ มีหัว มีสายนะครับ มีประกัน ยี่สิบสี่ เดือน อ่า ก็ในกล่องนี้คือกล่องเล็กมากเลยนะ กล่องไม่ใหญ่ แต่ให้มาครบเลยนะ ทั้งหัวทั้งสายประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ อืม หรือว่าถ้าใครอยู่ในช่วงโปรก็อาจจะถูกกว่านี้นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้เลย เรามาดูตัว เอ่อ อะแดปเตอร์แล้วกัน อ่า หัวมันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย มีพลาสติกห่อ มีโลโก้ ZMI นะ อ่า จะเป็น Type C แล้วก็มาดูสายนะครับ สายฮะ ลองเดี๋ยวลอกพลาสติกก่อน จริงๆก็ใช้มาประมาณ น่าจะ สองสาม อาทิตย์แล้วครับ อ่า ดู ก็ทางหัวนะครับ Lightning จะมีสลักไว้คำว่า ZMI อ่า ประมาณนี้เลย ก็ ก็จะเป็นหัว Type C นะครับ กับอยู่กับ Lightning นะ อ่า Type C ก็ประมาณนี้เลย มีพลาสติกห่อเหมือนกันนะครับ สายก็ดำๆนิดหนึ่งนะ มาเดี๋ยวเราจะใช้ iPhone นะครับ ก็จะเป็น iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับ แบตประมาณ สามพันเจ็ดร้อย หรือมั้ง โอ้ แบต แบต แบตเยอะนะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่า มันจะชาร์จได้ไวไหม ชาร์จได้นานไหม อ่า เดี๋ยวเราจะมา อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะเต็มนะฮะ โดย โดยประมาณนะครับ อ่า โอเค ก็ <coughs> ตอนนี้แบต เอ่อ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ สามโมงห้าสิบเจ็ด นะ ก็สัก ห้าสิบแปด นะครับ แต่ ห้าสิบแปด เดี๋ยวผมจะ ทำการเสียบสายชาร์จละ แล้วเราจะมาดูกันว่า อีกครึ่งชั่วโมงเนี่ย แบตจะ กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า มา เรา เราเริ่มเสียบปลั๊กกันละ เสียบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ห้าสิบแปด ยัง อ่า หลัง เดี๋ยวเราจะรอ ห้าสิบแปด ก่อนนะครับ แล้วเราจะมาดูอีกครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงก็อีกประมาณ สี่โมงยี่สิบแปด อ่า สี่โมงยี่สิบแปด เราจะมาดูกันนะครับ ว่ามันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ อ่า ตอนนี้มี แปดเปอร์เซ็นต์ อ่า โอเค จำไว้ ห้า ห้า อ่า ยัง ยัง <laughs> ตอนนี้รอ ห้าสิบแปด นะ ไม่ตัดคลิปด้วย เดี๋ยวอัดยาวๆเลย แปดเปอร์เซ็นต์ ช่วงแรกก็อาจจะขึ้นช้าหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่แบบว่าแบตน้อยไง อ่า มันสามารถใช้กับ iPhone ได้ เอ่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สำหรับ ZMI นะ เพราะว่า Apple รับรองแล้ว ซึ่งผมไปอ่านเจอจากที่ไหนมาเนี่ย อ่า ผมก็เลยมั่นใจนะครับ เพราะว่ารีวิวเยอะมากเลย ทั้งใน YouTube ทั้งในอะไร สายก็เริ่มดำแล้วเมื่อกี้ <laughs> ดำนิดนึงเพราะว่า <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ซื้อที่ครอบมา เรียกว่าอะไรวะเคส อ่ะ ห้าสิบแปด แล้วตอนนี้ เดี๋ยวเราเริ่มเสียบแล้วนะ ตอนนี้แบตมี แปดเปอร์เซ็นต์ โอเค นะ เห็นแล้ว แปดเปอร์เซ็นต์ โอเค แล้วเดี๋ยวอีกประมาณ บ่าย เอ้ย ไม่ใช่บ่ายดิ สิบสี่นาฬิกา เอ้ย ไม่ใช่ ขออภัย แล้วอีกประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะ time lapse ไป หรือไม่อาจจะไม่ time นะครับ อืม จากที่ผมลองใช้มาแล้วประมาณหนึ่งนี้ผมว่ามันใช้ดีนะครับ ชาร์จเร็วมากเลย คือมันชาร์จเร็วกว่าสายแท้อะ สายแท้ของผมมันชาร์จแล้วมันเหมือนมันช้ากว่าปกตินะครับ หรือมันอาจจะไม่ทันใจของเราแหละ อืม บางทีมันอาจจะชาร์จชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงเลยนะ แต่ถ้าเป็นสายไอ้ตัวเนี้ยผมว่ามันชาร์จเร็วนะครับ อ่า ข้างในกล่องก็จะเป็น อ่า นี่จะมีที่ใส่หัว ที่ใส่สาย แล้วก็อันนี้จะเป็นคู่มือนะครับ ซึ่งอ่านไม่ออก ภาษาจีนล้วนเลย เหี้ยของก๊อปเนี่ย <laughs> เราเล่น อันนี้ของแท้นะครับ เพราะว่าสั่งมาจาก ZMI เลยนะ โดยตรง อ่า ก็ประมาณนี้เลยนะครับ กล่องก็สวยนะครับ ไม่ใหญ่ครับ มีทั้งสาย มีทั้งหัวนะครับ อ่า แหลมเลยตอนนี้
มา โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วล่ะ เป็นเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบแปด ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ฮะ เฮ้ย ครึ่งชั่วโมงแล้ว ตอนนี้ได้แบต หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเอ็ด จากตอนแรกมีแปด อืม ก็ได้มาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครึ่งชั่วโมง อืม ซึ่งเร็วไหม ไม่รู้ว่าเร็วหรือเปล่านะครับ อ่า เดี๋ยวให้ทุกคนตัดสินเอาเองนะครับ ตอนนี้ครึ่งชั่วโมง ตอนแรกแบตมีอยู่ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณ สิบ อ่ะ ตีไป สิบ อ่า แล้วก็เพิ่มมา หกสิบ ก็เป็นประมาณ ห้าสิบ นะครับ อืม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าชาร์จเต็มเนี่ยอีกกี่นาทีนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเต็ม หรือไม่ก็เอางี้ดีกว่า เดี๋ยว ห้าโมงนะครับ ห้าโมงจะมาเปิดให้ดูว่ามันจะถึงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อ่า ห้าโมงก็จะครบหนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเวลา ห้าโมงกันนะ โอเค ไป ไปต่อ ต่อเลย แน่ ประมาณนี้เลยนะครับผม ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงแล้วนะครับ อ่า เนี่ย ประมาณนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> จริงๆแล้วอ่ะ คือจะต้องบอกอย่างนี้ก่อน ผมไปเปิดอันนี้ไง เปิดไอ้โหมดประหยัดพลังแบตเตอรี่นี่นะฮะ เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวผมเข้าดูเนี่ย การชาร์จเพื่อถนอมสุขภาพแบตเตอรี่ไง ผมเพิ่งปิดเมื่อกี้นี่ โอ้โห ผมก็เลยแบบ มันก็เลยแบตไม่ขึ้นนะ จริงๆผมมันแปด แปดสิบเปอร์เซ็นต์นานแล้วแหละเนี่ย ทุกคนเห็นไหม มันแปดสิบนานมาก แล้วผมก็ เอ๊ะ ทำไมมันไม่เข้าสักที ผมก็สงสัย ผมไปเปิดอันนี้ไว้ไง ถนอมแบตเตอรี่ไว้ไง ผมก็แบบ โอ้โห อะไรครับเนี่ย จริงๆมันน่าจะเต็มแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้มาประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วล่ะ เออ ก็ผมก็ใช้มานานแล้วอะ มันก็เลย ไม่แบตไม่เต็มนะครับ ผมก็เลยแบบเอ้า fail เลย เนี่ยสรุปแบตเป็นมีแปดสิบนะครับ โอ้โห อะไรพลาดเลยก็ อยากจะสรุปตรงนี้เลยเลยกันครับ เพราะว่ามันก็แปดสิบแล้วเนาะก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับ จะเป็นสายชาร์จ ZMI นะครับ ก็ นั่นแหละครับ ช่วงครึ่งชั่วโมงแรกนะครับชาร์จได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ครึ่งชั่วโมงหลังนะครับ ก็จะชาร์จได้ เอ่ออีก แปดสิบ นะครับ ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือว่าอยู่ได้ทั้งวันแล้วนะครับผมแป๊บเดียวนะ ประมาณ ห้า สี่สิบนาทีผมมาก็ได้แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เออ แล้วที่เหลือมันไม่ได้ มันเปิดโหมดแบตไว้ไง แบตมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ จะเป็นสายชาร์จ ZMI นะ อ่า โอ้ ผม ผมรับประกันเลยว่าดี ดีจริงๆ แต่ว่าไอการใช้งานจะนานไหม หรือรับประกัน หรือแบบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าการชาร์จคือดี เข้ากับ iPhone ได้หมดเลยนะครับ ZMI นะ อ่า ราคาถูกด้วยนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับ ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ ไปสามารถซื้อดูได้นะครับ ถ้าช่วงโปรก็อาจจะถูกกว่านี้นะครับ อ่า นี่ผมซื้อช่วงจำไม่ได้แล้วว่าโปรหรือเปล่านะ น่าจะเป็นช่วงโปรแหละ เป็น ห้าร้อย ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ อ่า หกร้อย ได้ทั้งหัว ได้ทั้งสาย จะเป็นแบบนี้เลยเนี่ย Type C เหมือนกัน เหมือน Apple ของแท้เลย ของแท้ก็ประมาณ พันสองร้อย นะครับ ผมแบบมันเสียบ่อยไง ผมเลยไม่ซื้อละ ซื้อ ZMI ดีกว่า เพราะว่ารีวิวดีนะครับ รับประกันว่าใช้ได้กับ Apple ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Apple รับประกันละ อ่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ผมก็เจอกันใหม่สำหรับการรีวิวคลิปหน้านะครับ จะมารีวิวอะไรเดี๋ยวผมจะมารีวิวใหม่ โอเค แล้วเจอกันใหม่ครับ see you บ๊ายบาย
Ain't no fun and easy. I'll follow you, I'll follow, I'll follow you, I'll follow.